สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในอนิเมะเรื่อง Solo Leveling กับตอนที่ 4 หมาเขี้ยวเหล็กได้เข้ามาโจมตีซองอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เจ้าซองรู้สึกว่าตัวของเขานั้นเบามากๆ กระโดดไปมาพลิ้วไหวเหนือสายน้ำใครมันจะไปจมปากกับความกลัวละวะเจ้าซองนั้นได้ต่อยหมัดตรงออกไป เข้าที่หน้าของหมาแดงอย่างจัง มันกระเด็นออกไปติดกำแพงด้วยพลังหมัดในทีเดียว เจ้าซองตกใจมากกับพลังการโจมตีของตัวเอง นี่มันเป็นผลของการเพิ่ม status กำลังอย่างนั้นเหรอ แต่การต่อสู้มันยังไม่จบ หมาแดงยังร้องหยิงหยิงอยู่ และมันก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ถึงการโจมตีด้วยการต่อยจะมีอานุภาพที่รุนแรงกว่าเดิม แต่เจ้าซองก็เหมือนต่อยกระสอบทรายแหละครับ ไอหมาบ้านี้มันยังไม่ยุบเลย แถมพลังกัดมันโอ้โห ถ้ากัดโดนนี่มีขาดครึ่งชิบหายแล้วไง <laughs> จะทำยังไงดีล่ะครับ เจ้าสองได้คิดพร้อมกับเหงื่อแตกซิกๆ skill การหนีก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง เจ้าสองเริ่มปอดแหกขึ้นมา วิ่งไปบ่นไปว่าคนเดียวทำไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีปาร์ตี้หรือแม้กระทั่ง healer ส่วนในกระเป๋าที่เอามานั้นก็มีแค่อาหารกับน้ำขืนเป็นแบบนี้ตายแน่ตายแน่ เจ้าสองก็ได้นึกถึงอาวุธขึ้นมาล่ะครับ จึงได้เรียกใช้ช่องเก็บของ หน้าต่างช่องเก็บของก็ได้ปรากฏขึ้น เจ้าซองนั้นได้ดึงดาบออกมาแล้วฟันโชกหัวหมาแบะนอนดิ้นเดี่ยวๆพร้อมใส่เกลือตากแดดเลยล่ะครับ เจ้าซองที่กำลังทึ่งอยู่กับดาบเล่มนี้อยู่ว่ามันได้มายังไงก่อน เพราะนี่มันดาบในราคา 3 ล้าน เหมือนที่นายคิมซื้อมา แต่ก็ไม่ได้สนละครับว่ามันจะได้มายังไง พร้อมกับขึ้น pop-up แจ้งเตือนมาว่าได้สังหารหมาแดงไปแล้ว และยังมี level up อีกด้วย แต่มันยังไม่จบมันแห่กันมาอีกชุดหนึ่งละครับ เจ้าหมาแดง เจ้าซองนั้นไม่ได้กลัวแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้มีอาวุธอยู่กับมือ แต่พอจะดึงดาบขึ้นมาจากพื้น เอ้าอะเดะ <laughs> ชิบหายแล้ว มันดึงไม่ขึ้นแล้วครับผม เหมือนจะเท่แล้วเชียว เท่ได้แป๊บเดียวก็จะไปหยอดน้ำข้าวต้มอีกแล้ว แต่ในวินาทีสุดท้ายเจ้าซองได้ดึงดาบขึ้นมาจนได้ แล้วได้ฟันไปที่หัวของหมาแดง แต่ว่ามันงับเอาไว้ได้ หมาแดงนั้นได้กัดเอาไว้แน่น ถึงจะดึงก็ดึงไม่ออก เจ้าซองเลยได้ถวายแข้งเข้าไปที่ลำตัวหมาแดงหนึ่งดอก ปากของหมานั้นได้อ้าออก เจ้าซองนั้นจึงสามารถขยับดาบได้ เขาไม่รอช้า ได้ใช้แรงฉอกเข้าไปที่ปากหมาทั้งอย่างนั้น หัวของหมานั้นได้ขาดเป็นสองท่อน เพื่อนของหมาแดงอีกตัวที่ได้เห็นว่าเพื่อนของมันได้โดนตุ๋ยไปแล้ว2ตัวก็เริ่มถอยแล้วครับหมาพวกนี้ถ้าเทียบกับไอตัวที่อยู่ในวิหารแล้วมันเทียบกันไม่ติดเลยล่ะครับ ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่เจ้าพวกนี้ เจ้าซองมันได้คิดซองนั้นได้ลุกขึ้นมา แล้วหมามันจะอยู่ให้เจือดไหมล่ะครับ มันได้วิ่งหนีแล้วร้องครางออกไปหงิงๆไม่เหมือนตอนที่เดินมาแอคตอนแรกๆเลย ถึงจะมาได้ไม่ไกล แต่พลังกายก็ใช้ไปเยอะ เจ้าซองนั้นได้นั่งลงพักเหนื่อย แต่ก็ได้เห็นว่ามี status แจ้งเตือนเข้ามา ได้มีการ up level เป็นเลเวล2แต่ก็ยังไม่มีอาชีพและฉายา เจ้าสองก็พอจะรู้ได้แล้วว่า ถ้า up status ไปเรื่อยๆ เขานั้นก็จะมีโอกาสที่เก่งขึ้น เจ้าสองได้ลุกยืนขึ้นพร้อมกับไปดูที่ซากของหมาแดง ว่ามีหินเวท drop เหมือนใน gate ไหม แต่มันไม่มีหินเวทล่ะครับ แต่สิ่งที่ drop มานั้นมันคือเขี้ยวของหมาแทน และสามารถขายได้ด้วย ในหน้าต่างที่ขึ้นมานี้ มีทุกอย่างจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นร้านขายของหรือว่าเราจะขายก็ได้ แต่สำหรับเลเวลน้อยๆแล้วฟังก์ชันในการซื้อของยังไม่เปิดใช้งาน แต่ถ้าเราจะขายของก็สามารถขายได้เลย เจ้าซองเลยได้ลองขายเขี้ยวหมาแดงไป แล้วมันก็ขายได้แล้วครับ ในชิ้นนี้จะได้จำนวนเงิน 20 โก ซึ่งมันก็ตีเป็นจำนวนเงินมากหรือน้อยก็ไม่รู้ เพราะว่ายังไม่รู้ค่าเงินของมันนั่นเอง เจ้าซองได้จับดาบลุกขึ้น เพราะว่าถ้าไม่กำจัดบอสก็ไม่สามารถออกไปได้ เจ้าซองคิดแบบนั้น แต่ตรงกันข้ามนะครับ ถ้ามีหิน teleport ก็จะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ตลอดเวลา แต่มันจะหาได้จากที่ไหนนี่สิประเด็นหลัก ถ้าเป็นแค่ rank E จะตีบอสแค่คนเดียวก็ไม่ไหว แต่ถ้าอัพเวลไปเรื่อยๆ ก็ไม่แน่ จู่ๆเจ้าซองรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองมาที่เขา พอหันไปเท่านั้นแหละครับ หมาแดงที่มันวิ่งคางหงิงๆไปเมื่อกี้ มันพาพวกมาอีกพรึบนี่แหละครับ ที่เรียกว่าหมาหมู่ ตัวเดียวมันสู้ไม่ได้ มันตามพวกมารุมกินโต๊ะเจ้าซองกันใหญ่ล้อขู่กันโคกคากไปหมด เจ้าซองในตอนนี้ไม่ได้กลัวแม้แต่มิลลิกรัมเดียว เพราะว่าเขานั้นเคยตายมาแล้ว เรื่องแค่นี้เนี่ยมันจิบจิบทั้งฝูงหมาและเจ้าซองต่างพากันวิ่งเข้าหากัน และนี่มันก็เป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดเลือดพล่านมาก ถึงหมาจะมาเยอะมากก็ตาม แต่เจ้าซองนั้นก็ไม่คิดที่จะมายอมตายที่นี่ง่ายๆ พวกแกดิ้นรนกันหน่อยนะ ฉันจะผิดหวังมากถ้าฆ่าพวกแกได้ในพริบตา เจ้าซองนั้นได้คิดถึงความกากของตัวเองในเมื่อก่อน จู่ๆก็บ้าเลือดขึ้นมาแล้วครับ พร้อมกับยิ้มเหมือนคนโรคจิตอ่ะ เขาได้ไล่ฟันหมาแดงอย่างเมามัน ตัวแล้วตัวเล่าเลเวลของเจ้าซองนั้นได้อัพขึ้นรัวๆ ไอ้กฎเฮงซวยพันนี้ ฉันจะยอมเล่นตามแล้วกัน พอจัดการหมาแดงได้ทั้งหมดเขาก็ได้รับฉายาขึ้นมาว่าเป็นนักฆ่าหมาในทันที และสถานการณ์ภายในเมือง เกตเองก็เริ่มดูไม่เข้าท่าแล้วล่ะครับ พวก hunter ที่ลงไปนั้นก็ยังเคลียร์กันไม่เสร็จภาพได้ตัดมาที่เจ้าซองอีกครั้ง หลังจากที่ได้ฟันหมาแดงไปอย่างเมามัน ดาบที่ใช้ก็เลยหมดสภาพไป มันแตกร้าวไปหมด เขาจึงได้ตระหนักว่าอาวุธนี้มันก็คือสิ่งของใช้แล้วก็ทิ้งไปสินะ ถึงมันจะมีราคาแพงแค่ไหน หากใช้มันอย่างหนักสุดท้ายมันก็พังอยู่ดี จู่ๆก็มี pop-up เด้งขึ้น จากการได้รับฉายามือสังหารหมาป่า เมื่อเจอ monster ประเภทสัตว์ status ทั้งหมดจะบวก 30% ส่วนในช่องเก็บของนั้นก็มีเขี้ยวหมาป่ามา 34 อัน ดาบเก่าอีก 2 อัน ชุดนักเดินทาง และอย่างสุดท้ายก็คือหิน teleport นั่นเองล่ะครับ ไม่คิดว่ามันจะได้ง่ายขนาดนี้ แต่เขานั้นก็คิดว่าจะกลับออกไปดีไหม แต่อีกใจก็คิดว่าโอกาสที่จะแข็งแกร่งขึ้นง่าย ๆ แบบนี้ อาจจะไม่มีเป็นครั้งที่ 2 ถ้าใช้หิน warp ไปแล้ว dungeon นี้มันอาจจะหายไปก็ได้ และเจ้าซองก็เหมือนจะรู้ตัวว่าที่ตัวเองทำแบบนี้อยู่จะต้องมีคนชักใยตัวเขาอยู่ในเบื้องหลังแน่นอน เหมือนตอนนี้เจ้าซองก็เหมือนจะอยู่ในกำมือของใครสักคน เขาได้ตัดสินใจที่จะลุยเข้าไปต่อ ภาพได้ตัดมาที่จูฮี เธอนั้นได้รับสายจากสมาคม hunter ว่าเกตนั้นได้เกิด dungeon break เข้า และก็อยู่ใกล้ๆนี้ด้วย ตอนนี้สถานการณ์ขาดแคลน healer มาก ต้องการให้จูฮีนั้นเข้าไปช่วยด้วย จูฮีได้นึกถึงซองที่กำลังสู้อยู่เหมือนกัน เธอจึงได้รับปากว่าจะไปช่วย ภาพได้ตัดมาที่ซองอีกครั้ง เขาได้ลุยเข้าไปเรื่อยๆ จัดการ monster อย่างหิวกระหายเลเวล ถ้าเลเวลมากเท่าไหร่ ตัวเขานั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซองยังได้สัมผัสถึงลางสังหรณ์ว่าจะเอาชนะไอ้ตัวที่อยู่ด้านล่างได้ยังไงไอ้ปีศาจที่อยู่ข้างล่างนั้นน่ะมันน่าขนลุกจริงๆเลยแหละตอนนี้ซองอัพเลเวลมาถึงเลเวล15แต่ถ้าอยู่ชั้นนี้ต่อไปเลเวลก็ไม่เพิ่มแล้วขืนดันทุลังดาบก็มีแต่จะพังเลยได้ตัดสินใจอ่ะไปก็ไปวะเจ้าซองได้เดินลงไปที่ชั้นล่างแต่โครงสร้างนั้นมันไม่เหมือนกับโครงสร้างที่เคยเห็นมาก่อนเลยในระหว่างที่ซองนั้นไม่ทันได้ระวังตัวจู่ๆก็มีคลื่นน้ำพุ่งเข้ามาและได้โจมตีเข้ามาด้วยความรวดเร็วซองที่ได้รับการโจมตีนั้นก็กระเด็นไปติดผนังดังแอ๊กพอมองมาที่ดาบอ่ะเวละมันหักไปแล้วล่ะครับและไอ้ที่อยู่ใต้น้ำนั่นก็คืองูของซาสึเกะนั่นเอง <laughs> เจ้านี่มีชื่อสีส้มแสดงว่ามันเก่งกว่าซองนั่นเองล่ะครับและอาจจะเป็นบอสของที่นี่ด้วยซ้ำซองนั้นได้สังเกตไปที่รอบๆโอ้โหนั่นมันเกล็ดเหรอดาบที่ถือในมือเนี่ยมันแทงไม่เข้าแน่ๆถ้าใช้มือต่อยก็ไม่ต้องพูดถึงแต่ใจผมมาเกินร้อยเจ้าซองได้ลุกขึ้นมาตั้งท่าเตรียมรับมือกับงูซาสึเกะงูซาสึเกะได้เข้ามาโจมตีอีกครั้งมันหนักหน่วงมากแค่ลดทอนพลังการโจมตีก็เต็มกลืนแล้วเจ้าสองคิดหาวิธีที่จะทำอะไรกับเกล็ดงูก่อนเพราะถ้าไม่ทำอะไรก็โจมตีไม่เข้าแต่การโจมตีที่ทั้งเร็วและแรงเจ้าสองนั้นได้บอบช้ำไปทั้งตัวเวลาให้คิดก็แทบจะไม่มีเลยงูนั้นได้ตวัดรถไฟขึ้นมาทั้งรางมันใหญ่มากเลยล่ะครับเจ้าสองก็คิดว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นมานิดนึงแล้วแต่มาเจอกับงูซาสึเกะนี่มันคนละเรื่องกันเลยจะต้องแข็งแกร่งถึงขนาดไหนถึงจะหลุดพ้นจากชีวิตที่โดนดูถูกเหยียดหยามมาตลอดแบบนี้สักทีงูได้พุ่งเข้าโจมตีเจ้าซองอีกเจ้าซองนั้นได้นึกย้อนกลับไปเมื่อครั้งก่อนตัวเองนั้นจะถูกเรียกว่าอาวุธสุดกากของมวลมนุษยชาติลุงทรงนั้นได้ให้กำลังใจซองมาตลอดว่าให้ลบคำสบประมาทนั้นไปให้ได้เจ้าซองนั้นก็ได้ตอบออกไปครับแต่ในใจของเขาแล้วก็รู้ดีแล้วครับว่ามันทำไม่ได้ภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งเจ้าสองได้ถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวถึงจะป้องกันได้บ้างก็ตามแต่เพราะความอ่อนแอถึงได้รับฉายาแบบนั้นเพราะอ่อนแอถึงโดนดูถูกเราเองยังสมเพชตัวเองเลยถ้าแข็งแกร่งแล้วก็เพราะมีพลังถึงอยู่เหนือคนอื่นคนอ่อนแอได้แต่ยืนสั่นกลัวต่อหน้าผู้แข็งแกร่งตัวแข็งไม่สามารถทำอะไรได้เพราะงั้นเราจะแข็งแกร่งขึ้นเรามาที่นี่ก็เพื่อสิ่งนั้นไม่ใช่หรือไงเจ้าสองได้กระโดดปีนขึ้นไปบนงูแต่ก็โดนตวัดกระเด็นไปไกลอีกละครับเจ้าสองยังลุกขึ้นไหวเราน่ะจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้เอ้าเฮ้ยเจ้าซองนั้นได้มีแสงออร่าออกมาตามตัวล่ะครับแต่ตอนที่สู้ทำไมมันหายไป ทำไมมันไม่มีแสงตลอดผมอันนี้ผมก็งงกำลังจะเท่แล้วเชียวเจ้าสองได้สู้อย่างสุดกำลังเพราะว่าเจ้านี่มันกระจอกกว่ามากเมื่อเทียบกับเจ้ารูปปั้นมหึมาการโจมตีของงูซาสึเกะนั้นทำให้ดาบของเจ้าซองกระเด็นออกไปแต่ตัวของเขานั้นก็ยังเกาะที่คองูอยู่และเขาก็ได้อัพ status ลงไปที่ค่ากำลังพออัพไปทั้งหมดแล้วเจ้าสองก็สามารถบีบเกล็ดงูที่แข็งๆนั้นให้แตกได้เจ้างูซาสึเกะก็ได้ร้องอย่างเจ็บปวดแล้วล่ะครับถ้าเป็นเราในตอนนี้แล้วก็จะฆ่าคนอย่างแกเองเจ้าสองได้รัดไปที่คองูไม่ปล่อยพลังในการรัดคอนั้นมันรุนแรงมากงูซาสึเกะที่มีเกล็ดแต่ป้องกันไม่ได้มันก็คือไส้เดือนดีๆนี่เองแหละครับการต่อสู้ได้จบลงเจ้าซองนั้นได้จัดการงูซาสึเกะได้สำเร็จพร้อมกับ level up <laughs> มันรู้สึกดีเป็นบ้าเลยว่ะ เจ้าซองนั้นได้หัวเราะออกมา และเขายังได้ drop ของมาด้วย นั่นก็คือมีดที่ทำมาจากเขี้ยวงู เป็นมีดระดับ C พลังโจมตีบวก 25 และยังทำให้คู่ต่อสู้นั้นติดสถานะ stun และยังติดพิษเลือดไหล เลือดจะลดลงทุกๆ 1 วินาที พลังโจมตีดาบเล่มนี้ มันมากกว่าดาบของนายคิมเป็น 2 เท่า แต่ไอเทมอีกอย่างที่ได้มานั้นก็คือต่อมพิษงูของซาสึเกะระดับ A status คือลดค่า damage ทางกายภาพ 20% ค่ากำลังลดลง 35% ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทม rare ซะด้วย แต่ถ้ากินเข้าไปจะทำให้ผิวหนังนั้นแข็งขึ้น แต่กล้ามเนื้อก็จะโดนพิษทำลายถาวร ซึ่งสรรพคุณและโทษของมันนั้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยล่ะครับ เจ้าซองนั้นเลยได้เก็บเอาไว้ก่อน pop-up ได้แจ้งเตือนว่าบอสได้ถูกจัดการแล้ว และกำลังจะเข้าสู่โหมดปกติ พอเจ้าซองกลับมาก็ได้เห็นว่าทุกอย่างมันเงียบผิดปกติไม่มีผู้คนเลย แต่ทันใดนั้นก็ได้มีทหารเดินมาว่าที่นี่ประกาศให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นอพยพออกไป แต่พอเห็นว่าซองเป็น hunter จึงได้นำไปที่เกิดเหตุ เจ้าซองนั้นได้งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สภาพเมืองนั้นได้ดูยับเยินไปหมด แต่เขาก็รู้ได้ทันทีละครับว่านี่เป็น dungeon break monster นั้นได้ออกมาข้างนอก ลูกกระจอกของมันได้ถูกจัดการไปหมดแล้ว เหลือแต่บอส เจ้าซองนั้นสัมผัสได้ดี ภาพได้ตัดมาที่บริเวณบอส hunter ทุกคนที่อยู่ที่นี่รับมือกันอย่างตึงมือสุดๆ จะบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลยก็ว่าได้ ซองนั้นได้เดินมาถึงแล้ว เขาได้ดูสถานการณ์อยู่ด้านนอก จึงได้รู้ทันทีว่านี่เป็นการรวมตัวทีมกันแบบฉุกเฉินเลยไม่เข้าขากัน และ rank ก็ต่ำด้วย น่าจะเป็น rank E ทั้งหมด 8 คน rank D อีก 1 คน และคนที่เป็น rank D ก็ทำหน้าที่แทงอีก เลยจบเรื่องนี้ไม่ได้สักที ส่วน healer นั้นเป็น rank D 2 คน และ rank B อีก 1 คน แต่นั่นก็ทำให้เจ้าซองนั้นชะงักล่ะครับ เพราะว่า rank B ก็คือจูฮีนั่นเอง จูฮีนั้นยังผ่านเรื่องในวิหารไม่ได้ เขาเลยได้ใช้เวทมนต์ไม่ได้เลยล่ะครับ พอจะใช้เวทมนต์เวทมนต์นั้นก็สลายไปในทันที เจ้าซองที่ได้เห็นว่าสถานการณ์กำลังวิกฤตบอสแค่ rank D เหรอ อ่อนกว่างูซาสึเกะที่จัดการมาเมื่อกี้อีก ถ้าเราทำลายพลังป้องกันให้มันอ่อนแอลงได้แล้วก็ เขาจึงได้ตัดสินใจ เอาไปแดกซะ เจ้าซองนั้นได้ปาดาบที่หักออกไปอย่างแรง มันได้เข้าไปที่หน้าของบอสอย่างจัง บอสนั้นได้ชะงักลงทันที สายโจมตีที่ได้เห็นช่องว่างของโกเลมก็ไม่รอช้าแล้วล่ะครับ จึงได้รีบเผด็จศึกในทันที พวก rank E ที่ไม่เห็นเหตุการณ์ก็คิดว่าพวกเขานั้นได้ล้มโกเลมลงได้ แต่คนที่พอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ยังมี rank D คนนี้แหละครับ ทั้งๆที่การโจมตีทั้งหมดก็ไม่ได้ผลแท้ๆทำไมการป้องกันของมันถึงลดลงได้ และไอ้ที่ลอยมาเมื่อกี้มันคืออะไร พอเห็นไอ้สภาพดาบที่หักพุ่งมา เขาก็ต้องตกใจมากแหละครับ ก็บอสโกเลมที่คนนับสิบรุมโจมตีกันอย่างไม่สะทกสะท้าน แต่ต้องมาโดนไอ้ของแบบนี้จัดการในทีเดียว เขาจึงได้ถามทหารไปว่าใครเป็นคนที่ขว้างเจ้านี่มา อ๋อ hunter ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เอ๊ะ ไปไหนแล้วล่ะ พลังทำลายที่น่าสะพรึงมาก hunter rank สูงงั้นเหรอ ไม่นึกเลยว่าจะล้มได้ในแค่ดอกเดียว หรือโกเลมนั่นจะเหลือเลือดไม่เยอะแล้ว ซองนั้นได้เดินเข้าไปในซอกตึก แต่จูฮีนั้นก็ได้เห็นเจ้าซองแหละครับ เพราะว่าเธอเองนั้นก็อยู่ที่ rank B เหมือนกัน จะเห็นเจ้าซองปามีดมาก็ไม่น่าจะแปลก และตอนที่ 4 ก็ได้จบลงไปแล้วครับ เริ่มมาแล้วล่ะครับ ความเทพของพระเอก โอ้ย มันจริงๆครับมันมากสำหรับตอนนี้ถ้าตอนหน้าเนี่ยพระเอกมันโชว์ skill ที่เทพมาอีกผมก็ว่ามันลุ้นทุกเวลาเลยแหละครับสำหรับตอนนี้แต่ยังไงก็ต้องรอกันต่อไปในอาทิตย์หน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่ก็กดตามกันมานะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย